สวัสดีครับสู่ช่อง SJBIG 13 อีกครั้งนะครับ วันนี้ โอ้แมนยู เสมออีกแล้วนะครับ ก็ ผลการแข่งขันนัดนี้เนี่ย ต้องบอกว่าทำให้แมนยูเนี่ยไม่ชนะใครมา 5 นัดติดแล้วนะ คือแพ้ไป 1 ก็คือแพ้สเปอร์นัดที่แล้วนะครับ 3-0 แล้วก็เสมอไป 4 นะครับ เจ้าพ่อเสมอจริงๆ โอ้โห บางปีของเทนฮากนี่ก็บทจะไม่เสมอก็ไม่เสมอเลยชนะกับแพ้ไป ปีนี้ก็เสมอเสมอเสมอเหลือเกินนะครับเสมอติดๆกันละ คือก่อนเกมเนี่ยต้องบอกว่า ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ มันเป็นเคสบังคับชนะนะผมมองว่า ถ้าผมเป็นบอร์ดนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวคือ และดูจากสีหน้าสีตาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันเป็นเกมที่บังคับชนะแม้ astonvilla จะอยู่ในอันดับที่สูงกว่าคือเขาอยู่ top 4 นะครับ อยู่ในถ้าก่อนเกมเนี่ย ขอดูตารางคะแนน วิลล่าเนี่ยอยู่ อันดับ5อยู่อันดับ5นะครับอยู่กลุ่มโซนข้างบนน่ะนะครับอยู่โซนข้างบนน่ะ top 4 top 5เนี่ยเพราะว่าแต้มเท่ากับเชลซีแต่ว่าผลต่างมันรองเชลซีนะฮะเชลซีอันดับ4ทีนี้ผมมองว่า ในเกมอย่างเงี้ยมันเป็นเกมที่บังคับชนะแม้จะอยู่อันดับสูงกว่า เพราะว่าโอเคแหละเรื่องฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเสมอไป4ใช่ไหมแพ้สเปอร์นัดที่แล้ว แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นครับเพราะว่าผลงานในลีกเนี่ย นัดนี้ก็ เป็นนัดที่7แล้ว ถ้าเกิด ไม่ชนะเนี่ย คุณก็จะอยู่1คือคุณอยู่อันดับที่14 7นัดคุณมีแค่8คะแนนนะครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป3แพ้ไป3แล้วครับ7นัดเนี่ย โอกาสแพ้คุณประมาณ 30-40% แล้ว มัน เป็นผลงานที่ ดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับ ในมุมมองผู้บริหารนะครับ กับสิ่งที่ลงทุนไปมันไม่ค่อยคุ้มค่ามันไม่ค่อย feedback กลับมาบอร์ดบริหารอย่างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ หนึ่งเลย คืออย่างที่บอกเทนฮากพูดมาทุกคลิปว่าใช้เงินไปเยอะ อาจจะเป็นการซื้อตัวที่ไม่ฉลาด อาจจะเป็นการซื้อตัวที่ผิดพลาด แต่คุณใช้เงินไป600ล้านปอนด์แล้ว3ปีแล้วนะครับ3ปีแล้ว นะแล้ว หนักกว่านั้นคือการซื้อตัวเนี่ย มันโอเคแหละเยอะแพง แต่ วิธีการเล่นรูปแบบการเล่น มันไม่สะโอดสะองมันไม่ จะไม่สวยงามก็ไม่สวยงาม จะ pressing ก็ไม่ pressing จะ counter attack ก็ไม่ counter attack คือหนึ่งคือลายลักษณ์เอกลักษณ์อ่ะมันไม่มีหนึ่ง ลายเอกลักษณ์ไม่มี อ่ะโอเคไม่มีไม่เป็นไรอาจจะไม่ heavy metal เหมือนพวกพี่ๆลิเวอร์พูลมันอาจจะไม่ติตีกาก้าเหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอล่า มันอาจจะ คืออะไรอ่ะ ไม่ counter attack เหมือนตอนยุคป๋าหรือ park the bus แบบโชเซ่ มูรินโญ่ไม่มีอะไรกันแล้วอันนั้นเข้าใจได้อาจจะไม่มีสำหรับเอนะ อาจจะเป็นแบบนัดต่อนัดอาจจะเป็นเกมต่อเกมไปว่าอ๋อเจอกับใครแล้วใช้แท็กติกอะไร แต่สิ่งสำคัญคือ ไอ้แท็กติกตอนนัดต่อนัดเนี่ยมันก็ดันใช้ไม่ได้ผล มันก็ อ่ะเดี๋ยวพอช่วงต้นฤดูกาลไปเล่น pressing การ build up เกมอ่ะ รู้แล้วว่ามันเริ่มใช้การไม่ได้ก็เปลี่ยนวิธีการเล่นเริ่ม ปรับมาเล่น play safe มากขึ้นปรับตัวผู้เล่นปีกจาก inside forward ก็ ปรับมาเล่น winger บ้างเป็น wide attack wide playmaker บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ผลมันก็ใช้ไม่ได้ แล้ว ถ้าเป็นนักเตะคุณลองเป็นนักเตะยูไนเต็ด มันไม่ใช่แค่เรื่อง ผลงานไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นนะครับอย่างบางคนเนี่ย เล่นดีๆก็ drop เล่นดีๆก็อยู่ดีก็นัดต่อมาก็ drop หรือว่าเล่นดีๆในนัดนั้นอยู่ดีสักพักก็ drop บอกว่าจะ rotation อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ make sense นะครับมันไม่ make sense กับ การบริหารการจัดการทีม และนักเตะมันก็จะยิ่ง สูญสิ้นศรัทธาต่อตัวผู้จัดการทีมไปด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ภาษากายหลายคนออกมากแม้กระทั่งอย่างบูโน่เอยแรดฟอร์ดเอยเนี่ยที่อยู่ดีก็ไปเตะ เหมือนรู้ตัวว่า เป็นผมนะผมเข้าใจแรดฟอร์ดนะว่า ผมพยายามเข้าใจว่าสิ่งที่แรดฟอร์ดทำมันคืออะไร คือหนึ่งเขารู้อยู่แล้ว ว่าตัวเองเนี่ย อ่ะต่อให้เล่นดีหรืออะไรแค่ไหน นะ50-60อาจจะโดนเปลี่ยนตัวออก ก็วิ่งเตะมาเลยแล้วกัน คือมันเกิดจากการสูญสิ้นความศรัทธาในตัวผู้จัดการทีม อะไรอย่างนี้แล้วยิ่งแรดฟอร์ด หรือซานโชก่อนหน้านี้เอ่ย แรดฟอร์ดซานโช เป็นพวกที่ จะบอกว่า อะไร มีความคิดเล็กคิดน้อยตรงนี้ต้องลองบอกเรื่องจิตวิทยาคือมีความคิดเล็กคิดน้อยมีความ ละเอียดอ่อนทางด้านสภาพจิตใจ จริงๆมันไม่เหมือนบูโน่ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนบูโน่หรือแม็กควายกับบูโน่นี่คือแบบ the best แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนแม็กควายเหมือนกับทีมตอนนั้นมันอาจจะ รั่วไปหน่อย มันอาจจะหลุดไปนิดนึงนะครับแต่พอกัปตันทีมไม่ได้อยู่กับตัวก็ ดึงสติกลับมาเล่นได้ดีขึ้น อ่ะโอเคอันนั้นคือเรื่อง เหตุการณ์หลังจากนั้นเหตุการณ์ สิ่งที่แมนยูเป็นอยู่แล้วกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวนะฮะผมขอเปิด line up ก่อนวันนี้มาดู line up ของทางยูไนเต็ดก่อนนะครับกับการมาเยือนที่สนามวิลล่าปาร์คนะฮะที่แอสตันวิลล่า นะครับสโมสรของแอสตันวิลล่าก็เจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าก็ใช้เอมิเลียโนเอมี่มาติเนสนะครับเป็นผู้รักษาประตูคุณเซอร์แบ็กก็ใช้ เออร์ซิคอนซ่าจับคู่กับเปาตอเรสนะครับแล้วก็ทางขวาเป็นแมตตี้แคสนะหายจากการบาดเจ็บกลับมาซ้ายก็เป็นลูก้าดีนคู่กลางก็ใช้ลอสบัคลี่จับคู่กับยูริตาลมองนะครับกลางลูกก็ใช้ มอร์แกนโรเจอร์ส ขวาเป็นลีออนไบลี่ซ้ายเป็นแจเดนนะครับ หน้าเป้าก็ออลิวัตกิน เอาจง11ตัวผู้เล่นตัวจริงไม่ค่อยน่ากลัวครับผมกลัวจอห์นดูแรนเบอร์9คนเดียวเลย และตอนลงมาดูเหมือน เขาเรียก มันก็แอบเสียวนะมันเสียวแหละ <laughs> สำหรับ จอห์นดูแรนเพราะว่าโอ้โหมันยิงไป 6-7 ลูกแล้วแถมแชมเปี้ยนลีกนั้นล่าสุดลงมาสำรองก็ยิงไปอีก อ่ะทางฝั่งยูไนเต็ดเราก็ผู้รักษาประตูครับอังเดโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นจอห์นนี่แวนกับแฮร์รี่แม็กควายขวาก็เป็นมัสเรอุยนะครับซ้ายก็ดีโกดาโลเหมือนเดิม คู่กลางครับก็เป็นคริสเตียนอิลิกเซนครับแล้วก็คอบบี้เมนูนะครับซ้ายก็เป็นแรดฟอร์ดนะครับขวาก็เป็นกานาโชกลางรุกกัปตันทีมเดยุกัปตันเราคือบูโน่ ฟ r ร์นันเดสครับแล้วก็หน้าเป้าครับราสมุสฮอยลุน เกมเริ่มไปเนี่ย คือเหมือนช่วงครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกอ่ะมันดูทำได้ดีวิลล่าก็ถอยไปรับลึก พอสมควรนะครับวิลล่าช่วงแรกๆก็ดูถอยไปรับลึกนะแต่ว่า เวลาที่แมนยูเราจะบิวเกมมาบิวเกมแบบด้านหลังอ่ะวิลล่าจะถอยไปรับลึกแต่เวลาที่จะสาดขึ้นมาเห็นแล้วว่าจะสาดเพราะว่าหลังเราไม่ได้ดัน วิลล่าจะดันมาครึ่งสนาม แล้วก็พยายามแย่งบอลตรงกลางสนามนั่นแหละ นะแต่แมนยูช่วงแรกค่อนข้าง ผมมองว่าเล่นได้ดีนะเล่นได้ใช้ได้คือ แต่ไอความใช้ได้เนี่ยมันเกิดจากความที่ว่าเทนฮากใส่แท็กติกที่รัดกุมเข้าไปเพราะว่าเราใส่คู่กลางเซนเตอร์แบ็กเป็น แฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่แวน ไม่ผีผามแล้วก็ไม่ได้ดันสูง พอไม่ได้ดันสูงเนี่ย ปีกจรวดของเขาเนี่ย ก็ มันก็ไม่สามารถแผงฤทธิ์ได้คือทั้งไบลี่ทั้งเจเดนเนี่ย ต้องบอก มันเป็นปีกตัวเร็วแหละแต่ว่ามันจะเหมาะกับเมื่อ กองหลังคู่ต่อสู้เนี่ยดันสูงขึ้นมาแล้วก็ใช้ความเร็วกระชาก อะไรอย่างนี้แต่พอไม่ดันสูง แบ็คไม่ได้เติมมากทั้งสองฝั่งเลยทั้งดาโลทั้งมัสลุย ยืนประคองเซนเตอร์แบ็ค ช่วยแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่แวน มันก็เลยไม่ค่อยได้มีพื้นที่ที่จะกระชากมาก เฮ้ยพอไม่มีพื้นที่กระชากมากบอลก็เลยไปอยู่ที่มอร์แกนโรเจอร์บ่อยแทงตรงกลางใช้การเชื่อมกลางของการวางบอลของยูริเตอร์มองใช้การกระชากลากลุยของ มอร์แกนโรเจอร์ กับออลิวัตกินส์ที่ลงมาช่วยมาล้วงบอลบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันวิลล่าเนี่ยก็เลย วิลล่าก็เลยดูตะกุกตะกักไปในช่วงแรก แผนของวิลล่าคือ pressing แล้วก็ใช้การ counter attack ของทางด้านริมเส้น ทั้งแบ็คทั้งปีกอะไรเงี้ย แมนยูก็ถือว่าทำได้ดีป้องกันตรงนี้ในส่วนตรงนี้ได้ดีแต่ว่า ขณะเดียวกันพอเวลาทำเกมรุกเนี่ย มันก็มีส่วนใหญ่ช่วงแรกก็ใช้การ อะไรการตัดลายจ่ายตัดลายบ้างหรือว่าจ่ายทะลุให้ มาคัสแรดฟอร์ดอเลฮานโดกานาโชเนี่ยวิ่งทะลุลายแนวรับของคู่ต่อสู้ แม้จะเขาจะรับลึกก็เถอะแต่ก็เล่นการ ตัดลายเข้าไปจ่ายตัดลายบ้างใช้การวิ่งทะลุของแรดฟอร์ดบ้างของกานาโชบ้าง แต่ ก็มีสวยๆนะอย่างแรดฟอร์ดก็มีจังหวะที่กระชากผ่าน1ผ่านแมตตี้แคชไปก็ตัดเข้าไปยิงให้เอมี่มาร์ติเนส พุ่งนิดนึง พุ่งเซฟนิดนึง อะไรอย่างนี้ก็มีแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ไม่สามารถที่จะ สร้างความคุกคามแบบ จนถึงหน้าทำประตู expect goal แบบเกือบ1ลูกอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้อะมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเอาเนี้ยทั้งเกมยูไนเต็ดไม่ได้มีค่า expect goal ที่ถึงขนาดแบบ 0.9 เงี้ย 0.8 0.9 เอาง่ายหรือพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ ไม่สามารถสร้างจังหวะยิงแบบเน้นๆน่ะ เน้นๆน่ะ ไม่มีเลยคุณลองดูได้วันนี้ไม่มีเลยลูกที่ยิงเข้ากรอบ4ลูกวันนี้สถิติคือเข้ากรอบ4ลูกเนี่ยอ่ะแรดฟอร์ดกานาโชมียิง ปั่นเข้าไปลูกนึงแล้วก็มีแอนโทนีวิ่งตัดเข้ามายิง1ลูกแล้วก็บูโน่ฟันเดส เปลี่ยนปั่นฟรีคิกอีก1ลูกเนี่ยประมาณเนี้ย 3-4 ลูก สังเกตได้ทั้ง 3-4 ลูกที่แมนยู ทางยูไนเต็ดยิงไปเนี่ยมันเป็น 3-4 ลูกที่อยู่นอกกรอบเขตโทษหมดเลย อาจจะมีลูกแรดฟอร์ดใกล้เคียงหน่อยแต่ก็เป็นลูกบริเวณนอกกรอบเขตโทษมันหมายความว่าแผงหลังวิลล่าเนี่ยค่อนข้างจะยืนโซน marking กันได้ดี นะครับไม่ได้เปิดช่องเปิดโอกาสให้ผู้เล่นยูไนเต็ดเนี่ยสามารถทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษทำประตูหรือมีโอกาสทำประตูได้นะครับ เนี่ยแล้วเป็นตลอดครึ่งเลยทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังยิ่งครึ่งหลังเนี่ยยิ่งหนักพอครึ่งแรก 0-0 ใช่ไหม ครึ่งหลังเนี่ย หนักเลยเหมือนวิลล่าอ่ะรู้แล้วเกมรุกยูไนเต็ดทำอะไรไม่ได้ ก็เริ่มขยับเริ่มพยายามขยับ position ของตรงกลางเข้าไปแต่เรามองขยับไป รอสบัคลีย์ขยับไป ขยับหลังก็เริ่มดันขึ้นมาสังเกตได้แมนยูแล้วยิ่งเหมือนตอนแฮร์รี่แม็กควายถอดออกแล้วเริ่มเอาเดลิกมา เปลี่ยนเอาเดลิกลงมา กับมาสราวีออกแล้วก็เอาวิกตอร์ลินเลิฟลงมาเล่นทางด้านแบ็คขวา ก็ยิ่งเหมือนขยับไปเพราะว่ารู้ว่า อ่ะมี เรเนเลิฟใช่ไหมมีเดลิกใช่ไหมมีอีแวนใช่ไหมช้าทุกตัว ต่อให้รับลึกก็ช้าและความคล่องตัวต่ำพูดตรงความคล่องตัวต่ำหมดเลย3ตัวเนี้ยมีแค่ดาโล และอย่างคือครึ่งแรกเนี่ยคอบบี้ไมนูโดนเหลืองไปแล้วอิลิกเซนก็โดนเหลืองไปแล้ว ยาก <laughs> ที่แมนยูจะพยายามดันสูงทำเกมขึ้นมายิ่งต้องรัดกุมพอเข้าหลังเนี่ยแมนยูยิ่งรัดกุมเข้าไปอีก ถอย drop แบบชิดเส้นกรอบเขตโทษเลยหลังแทบจะไม่ได้เติมขนาดนั้น ยกเว้นแต่แบบอาวิลล่าถอยไปจริงๆแมนยูค่อยขยับขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ขยับจนถึงขนาดแบบ high pressing ขนาดนั้นไม่ใช่ ไม่ได้ดันไลน์ถึงแบบเต็ม11คนเนี่ยไม่ใช่ ก็ถอยลงไปถอยลงไปแล้วก็กลายเป็นวิลล่าเริ่มกดดันแมนยูไนเต็ดได้มากขึ้นเริ่ม มีจังหวะเสียวๆแต่ว่า ก็ไม่ถึงขนาดทำให้ ยูไนเต็ดเองเกมรับก็ถือว่าได้ดีก็ทำได้ดี ก็ สามารถโซนไม่ดีไม่ต่างจากวิลล่าแหละแต่ว่าโอกาสที่เขาสร้างจาก พื้นบริเวณนอกกรอบเขตโทษเอยในกรอบเอยอะไรเงี้ยมันเริ่มมีมากขึ้นแล้วก็น่ากลัวมากขึ้นแต่เขาก็ยิงไม่ดีกันเองครับสำหรับวิลล่า ก็กลายเป็นว่าทั้งสองทีมแหละเอาตรง โอกาสยิงเนี่ย แย่พอกัน <laughs> ยิงไม่ดีเหมือนกันเอาตรงยิงไม่ดีเหมือนกันนะวันนี้ทั้งหมดเข้ากรอบเนี่ยวิลล่า11ครั้งใช่ไหมแมนยูไนเต็ด10ครั้ง เข้ากรอบเนี่ยแมนยูยิงเข้ากรอบเยอะกว่านะ4ครั้งอยู่วิลล่าเข้ากรอบลูกเดียว คือลูกน่าจะเป็นลูกที่ ดาโลเนี่ยไปบล็อกตรงนั้นแหละ ช่วงประมาณนาที 70-80 อะ ลูกยิงบล็อกของ ใครอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม ของแจเดนป่ะเหมือน จาเดน ลูกยิงบล็อกของจาเดนลูกยิงของจาเดนน่ะแล้วบล็อก ดาโลยิงยืนปักหลักเลยแล้วก็ยิงมาติดบล็อกนั่นแหละน่าจะเป็นลูกเดียวของวิลล่าที่ยิงเข้ากรอบ ที่เหลือก็ยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะคุมโซนได้ดี นะครับ วันนั้นเองก็แทบไม่มีโอกาสเซฟแต่มั้งเหมือนมีแบบเบาๆเซฟเบาๆลูกนึง โดยรวมก็ ต้องบอกว่าเกมรับทำได้ดีต้องบอกว่าเกมรับทำได้ดีเลือกวิธีรัดกุมเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะเกมรับก็เล่นดูดีเลยนะไม่บิวอัพ ผมว่าโอเค แต่เกมรุกเองก็ดูมีปัญหาแล้วดูมีปัญหามาหลายนัดแล้ว นะโอเคนัดปอโต้ว่ากันไป3ลูก แต่วันนั้นก็เกมรับก็เสียเหมือนกันนะ3ลูก แต่ไอ้นัดอื่นๆนะสเปอร์อย่างเงี้ยตอน11คนเท่ากันก็ ทำอะไรไม่ได้ เกมรุกมีปัญหา ต้องยอมรับเลยว่ามีปัญหามากมากมาก มากเลยตอนเนี้ยมาก คือ ส่วนตัวนะผมมองว่า ถ้าเทนฮากยังอยู่ต่อเทนฮากต้องกลับมา โฟกัสเรื่อง การเล่นหลังแบบรัดกุมมากขึ้น ใช้เป็นหลักไปเลย ประคองผลงานไปถ้าเขายังได้รับโอกาสเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ไปเพราะถ้าเกิดคุณเล่น build up play เหมือนเดิมทั้งใช้ การใช้เดลิกหรือว่ามาร์ติเนส build up เกมขึ้นมาแล้ว เวลาที่เขาเคาน์เตอร์ ทางด้านซ้ายยิ่งเฉพาะด้านซ้ายของดาโลเนี่ย ผมว่ามีปัญหา เวลาตัดบอลได้แย่งบอลโดนเขาแย่งบอลได้ตรงกลางคู่ต่อสู้เนี่ย มีปัญหาตลอดวันนี้ก็มีนะเอาจริงๆวันนี้ก็มีอย่างช่วงเรออนไบลี่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังดีที่ว่ามันไม่ได้ผิดพลาดถึงขนาดที่จะทำให้ เสียประตูได้นะครับ วันนี้โดยรวมยูไนเต็ด มันก็ไม่ได้มีอะไรต้องพูดมากนอกจากเกมรุกแหละคุณทำไม่ได้ คุณไม่สามารถพาบอลเข้าไป ในพื้นที่กรอบสุดท้ายกรอบเขตโทษได้จนกระทั่งมีโอกาสยิงไม่สามารถทำตรงนั้นได้เหมือนเดิมครับ ซึ่งมันเป็นปัญหามาหลายนัดเนี่ยยิ่งเฉพาะไอ้5นัดหลังสุดเนี่ยเสียนัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหเป็นปัญหาหนักมาก ตัดนัดสเปอร์ไปนะไอ้4นัดที่เสมอเนี่ย มันก็ ดูเป็นปัญหา นะครับต้องบอกว่า ก็ต้องบอกว่า ไม่รู้ดิผมอะส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็น ผมไม่ได้ตัดสิน ผมไม่ได้ ใช่บอร์ดอะ แต่ ถ้าไปได้ก็ดี คนตัดสินใจคือบอร์ดใช่ไหมบอร์ดในการไล่เทนฮากออก ปลดเทนฮากออกอันนั้นคือบอร์ด แต่ว่า ส่วนตัวผมอะผมพอแล้วเนี่ยผมพอแล้วจริงๆอ่ะคือบอลมันไม่ได้จริงๆว่ะเทนฮากคือ พอมาหลายนัดแล้วจริงๆส่วนตัวคือพอมาหลายนัดแล้ว เอาจริงๆตั้งแต่ลิเวอร์พูลแล้ว 3-0 จบ นั่นคือจบ มันคือตัดสินแล้ว คือโอเคแหละอย่างลิเวอร์พูลพี่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้รับมรดกมาจากเจอร์เกนคล็อปใช่ไหมเขาจะสานงานต่อมาดี แต่เขาต้องอย่าลืมนะครับว่าเขามาทำงานต่อ เอาโอเคระบบหลังบ้านดีนู่นนี่นั่น แต่เขามาทำงานต่อความกดดันเขาก็มี ใช่ไหมแต่เขากลับ สานต่อตรงนั้นได้เกือบเนียนกิฟต้องพูดนี้เลยเกือบเนียนกิฟ ขาดแค่ไอ้คำว่าเกือบเนี่ยคือถ้าได้แชมป์คือเนียนกริบเลย นะมาต่อยอด แต่อย่างเทนฮากก็3 ปีแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะ แล้วบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวจะมีประชุมใหญ่ใช่ไหมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า จะตัดสินใจกับเรื่องนี้ยังไงนะครับเพราะว่าสีหน้าสีตาเอ่ยมันดูตึงเครียดกันไปหมด โอมาบาราด้าเซอร์เจฟเบลฟอร์ดใช่ไหมเซอร์จิมแรดคลิฟเซอร์เรฟูซัน แดนแชดเวิร์ดนะมาหมดโทนี่วิคอกมาหมด ก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากประชุมแล้วเนี่ย ในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยแมนยูบอร์ดบริหารแมนยูตัดใจเรื่องเทนฮากยังไงแต่ส่วนตัวผมไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อย ดูแล้วดูไม่อยากดูบอลเหนื่อยๆไม่อยากดูบอลน่าเบื่อไม่อยากดูบอล ยิ่งเฉพาะผลลัพธ์ ต้องบอกว่าห่วยแตกนะครับไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว พอแล้วนะครับส่วนตัวพอแล้วใครจะ save ก็ save ผมไม่ save แล้ว แล้วก็จะด่าไปเรื่อยๆทุกนัดทุกนัดด่าทุกนัด แท็กติกจะดีแค่ไหนพูดตรงก็ต้องปลดต่อให้นัดนั้นจะถล่ม 8-0 9-0 10-0 ถล่ม ลิเวอร์พูลถล่มอาร์เซนอลถล่มสเปอร์ 10-0 ก็ปลดนะครับเพราะว่า ผมไม่สามารถเอาผลงานนัดเดียวมันตัดสินไอสิ่งที่คุณทำมา3ปีได้แน่นอนนะครับ รับไม่ได้รับไม่ได้จริงๆ จะบอกมีแชมป์ แต่ว่าถ้าคุณดูเรื่องการเงินนะยิ่งถ้าคุณไม่ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ยาก ระยะยาวยากยังไงก็ต้องไปอยู่ดี นะครับผลงานแชมป์คุณต่อให้คุณไม่มีแชมป์แต่ถ้าคุณไม่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยคุณยังมีงบประมาณ 50-60 ล้าน เข้าสโมสรแต่ถ้าคุณไม่ไปเนี่ย เงินหาย บอกว่าได้แชมป์เอฟเอครับได้เงินเท่าไหร่นะครับเงินรางวัลเท่าไหร่ ในมองในแง่ธุรกิจนะ ไม่ต้องพูดหรอก6ปี8แชมป์6 8แชมป์6ปีไม่ต้องพูด นะครับ เอาผลงานในลีกก่อน นะบอลถ้วยช่างมันตอนนี้เอาจริง บอลถ้วยช่างมันกลับมาโฟกัสในลีกก่อน คือ นะคือบอลมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน <laughs> ทุกอย่างมันขับเคลื่อนได้ด้วยเงินและทรัพย์สินนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถนำเงินเข้าสโมสรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะเป็นคอนเทนต์กันอยู่อย่างเงี้ย เหนื่อยเหนื่อยครับที่จะยังไงก็อยู่ยาวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็รอดูครับรอดูทุกคนก็ เอาใจเชียร์กันต่อไปนะครับเหนื่อยๆเนี่ยแหละเชียร์กันแบบเหนื่อยๆเอื่อยปวดหัวเลยเนี่ย นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านัดหน้านะจ๊ะน่าจะเป็นช่วง19ตุลาที่จะเจอกับบอร์นมัธนู่นเลย19ตุลา 3 ทุ่มนะครับ แล้ว ทีมชาติก็คงจะพักไปเลยผมก็น่าจะพักแต่ว่าอาจจะเอาคลิปเกมของ FC 25เนี่ยมาลงนะฮะ มาลงเล่นบ้างนิดหน่อยนะถ้าว่างๆนะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันนัดหน้าครับ